ใครส่งอะไรมาให้หนูนะ
ไม่รู้
เออดูซิดูซิดูซิ ดูซิดูซิ ฮะ เออให้เขาแกะดูให้เขาแกะดิเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ ฮะ อะไร ฮะอะไรอะลูก
ของว่า
ของเล่นหรือเปล่า
ของเล่นดู
พี่เต้าพีพี มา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 เปิดออกยายเปิดออกอันนี้กระดาษเฉยๆเหรอกระดาษ ชึบชึบ เปิดดูเออนะมาให้ยายบีบเลยนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อะไรอ่ะ ลูกขนมไงนี่ไงขนม
นี่หยังล่ะลูกหลา
ขนมนี่ไงลูกขนมเนี่ยขนม
ไม่
ใช่ขนมดึงขึ้นออกดึงออกเลย ดึงออกเลย ขนมห่ออย่างดีเลยขอบคุณค่ะ ใครนะส่งขนมมาให้หนูอ่านดูก่อนนะ
นี่ก็ขนม
หนูมาเอาขนมมา
ไม่เคยให้ มาคือไหม
ไม่อยาก
เนี่ย
เมืองสุโขทัย จากใครนะยายอ่านก่อน จาก ภาษาอังกฤษค่ะอ่านไม่ออก <laughs> หมู่ 1ตำบลปาก
เอาเอา
แควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ขนมหยังห่อดีแท้
ฝากมาให้หนูนะคะใครเด้อขอบคุณนะคะจ๋า
ของฉัน
จ๋า ของแตนอ๋อของแตน
นม
ขนมไงลูกขนม
ไป
ขนมปังคุกกี้โอ้ย นี่ โอ้อันมักใหญ่เลย เอาไม่ใหญ่เลย เอาไปฝากย่าด้วย เอาไปฝากย่าแตนด้วยนะ ฝากย่าแตนด้วยนะ เอาให้ใครกินเอาให้ทวดกินเลยให้ทวดกินทวดเอาหน่อยทวดทวดเอาหน่อย ทวดเอา
หวานบ่ละ หวานบ่ลูกหลานหวาน
หวาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนจ้าเอาขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะน้องเพชรขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณขนมอร่อยอร่อยนะคะคุกกี้กินคนละอันเลยนั่นน่ะขอบคุณค่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อร่อยเลย พูดอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนางงามนางงามเอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ้
สาวงามไหม
ยเมื่อวานนี้ยายทำอย่างเงี้ยยายทำอย่างเงี้ยให้เดินน่ะยายทำอย่างนี้ให้เดินเมื่อวานนี่ เดินได้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะนางงามเขาเดินอย่างนี้เมื่อวานเนี่ยยายทำให้เดินดูดิเมื่อวานเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดินดีๆนะหนึ่งเย้ยตกแล้ว ข
จัง
เอาหมอนใส่ไงเมื่อวานนี้ยายพาเดินดู อันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะยืนดีๆนะยืนตรงๆนะอ่ะป้ายโอ้ยนางงาม
หัว กันหัวไง
อ๋ออันนี้ขนม จ๋า นี่อะไรอะลูก ว้าว
แกะ
ว้าวแกะพอนะแกะหน่อยพอนะ ไหน โอ้ยเนาะ ข่อยจะบ่มักซะเนาะเนาะ
แกะหน่อยจ้าแกะหน่อยจ้า
บัดนี้มีบีอันนี้ไปยายบีใส่ปากยายบีอันนี้ยายบ่กิน
แกะหน่อยจ้า
จ้า
แกะ
แกะหน่อยจ้า แกะหน่อยจ้า อ่ะเดี๋ยวถ้าจะแกะอ่ะเต้นให้ดูก่อนอ่ะเตะติงติงแล้วก็แตะติงติงเอาคนนี้ด้วยเตะติงติงแล้วก็เตะติงติงแล้วก็เตะติงติงก็ละสไตล์นะเนี่ยเฮ้ยเด็กติงติงติงก็นี่เล่นเอลอ่ะเอลดีดีเอาใหม่เอาใหม่เตะติงติงแล้วก็เตะติงติงเตะติงติงแล้วก็เตะติงติงเตะติงติงแล้วก็เตะติงติงเตะติงติงแล้วเตะติงติงโจ๊ะติงติงโจ๊ะ
แกะ
เดี๋ยวยายจะแกะให้แล้วนะ
เฮ้ย เนี่ยนั่ง
เดี๋ยว อันนี้มันเป็นขนมอร่อยอยู่
อืม
ใส่เท้าก่อนโอ้ยายใส่รองเท้าเอาถอดรองเท้าก่อน
มันเคยเคยออกมาเอา นี่เอา บ่เคยกับบ่ได้คุ้มให้เคยนี่ได้นี่ เลย
อร่อยมากเลยขอบคุณนะคะ
เช็ด
ขนมอร่อยปังเนย
เช็ดอยู่
ปังกระเทียม
เช็ด
เชฟขอบคุณค่ะ
เช็ดเลย
ขอบคุณคุณป้าคุณ ฝากให้เต้าพีพีทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีมีแห้งเด้อผู้ทรงนะกินมาให้อีหลากไรเนาะ อร่อย
น้อยมาเหรอ
น้อยมาเหรอใช่ไหม
หวานหวาน
ใช่ไหม
หวานหวานบ่มีคนดอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอก กินอร่อยเลย
ไม่ใช่หรอก หวานหวาน
อร่อยไหมลูก อร่อย
อันนั้นมันเป็นอัน มันก็น้ำตาลนี่มา
กับ
เป็นกระเทียมมันเป็นแป้งหอม
มันจะขนมเล็กน้อยกินเนี่ย
อันนี้กินตอนเช้ากินใส่นมก็ได้
น้องเพชรอยากคาย
เอาอยากกินให้หลายๆลูกอ่ะโอ้ยลูกข่อย
อย่าคายลูกอย่าคาย
อยากกินให้หลายๆเด้อลูกอยากกินให้หลายๆ
กินเท่าละอัน
กินให้ละอัน ค่อยๆกินลูกหลานค่อยๆกิน
กินเท่าละอัน
ค่อยกินค่อยกิน
ขนมหยังเนี่ยแหละ โอ้ ขนมแข็ง
ยายเอา มาให้แน่น เห็นละไอ้ละ <laughs>
มันไม่ทำไม่
ปุ่นให้ว่าน้ำข่อยเอา ใส่มาไว้ให้มันไข่หมดแดง บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด ขนมปังนู้ขนมมีขนมปังด้วยนะคะ เนี่ยขนมปังกรอบอุ้ยนี่อร่อยกินกับกาแฟตอนเช้า อันนี้ก็คุกกี้ เอาอีหลาจะเฮ็ดเหล่นไหมล่ะลูก อีหลาจะเฮ็ดเหล่นเด้ออีหลาต้องเก็บไว้
วันนี้มื้อตวนกินเขาก็ปิ้ง อีอันเห็นเอาอีฟุ้นเอาอีเบียมไปซื้ออันปิ้งหมูนี่แม่ ไอ้โทรหาบักโตโต้
อร่อยมีไส้อยู่ข้างในด้วย
บักโตโต้ได้ว่าอันจังไหน จงไว้ให้น้ำแม่เด้อยาเฒ่าจงปิ้งหมูไว้ทาเนี่ยพะ นี่จะบอกอยู่ซื่อไหมเขาบอกแม่นก็มาแล้ว ที่อัน เขียวความดันขึ้น200 200กว่า
เป็นโรค เป็นความดันเจอ
โอ้ยเย็นหมดแล้วหัวมัน
เว้ย
เย็นคือน้ำนี่
แม่มันตายกับทันหันเลยได้แม่
มันสิตาย
ความดัน
บาดนี้แก้พากันแก้กันไปหาหมอ
เส้นเลือดในสมองแตก
เออ แก้ไปหาหมอ มันไข้ตัวมันทัน มันเย็นหมดแล้วหัวมันให้ว่าผู้เบิ้งนี่เบิ้งบ่ได้เลย เลยมาแล้วขนของมาจ้าง5,000มาฮอดบ้านเมื่อวานนี่
จังมาหอดบ้านจังหอนอีกตืมอีกเนาะ
เออ
เดี๋ยวคนเฮามันบอกก็สืบได้หยังก็ได้
เออ เออ
เพิ่นบู เพิ่นบู
หั่นละมันสิวูบ
เพิ่นบูเพิ่นก็เลยมา
อืม
เฮ้ยอันได้อันว่าหนูว่า หนวดท่านดูซิว่าท่าน
มันสิวูบ ต่อไปหันกับวูบบ่น่ะเนาะ แล้วก็ไปหาหมอทันตัวนี้ มาทันก็ร้องมึงเด้อวะ
อร่อยไหมลูกมีไส้อะไรเนี่ย ไส้สับปะรดอร่อยมาก อร่อย อร่อยลูก bye bye ก่อน bye bye คุณยายก่อนขอบคุณนะคะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye จ้ากลับบ้านก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
<laughs> bye bye กลับบ้านก่อนเด้อ bye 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 กลับบ้านก่อนเด้อ bye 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 จ้า เอามายังหญิงยังไม่หมดเหรอเนี่ย bye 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 จ้า bye bye จ้า
มันสิจับเสียดาย
bye bye จ้า